สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu Mu X เข้ามาเปลี่ยนยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Mu X นะคะ เป็นยาง Hankook รุ่น AT2 นะคะ ไซส์ 265/70 R16 ด้วยลวดลายยางนะคะ ก็จะเป็นดอก AT นะคะ เหมาะกับลูกค้าสายออฟโรดโดยตรงนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนที่สำคัญนะคะ ยังเป็นยางแบรนด์เกาหลีแท้นะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ แก้มยางของยาง Hankook นะคะ รุ่นไดนาโป AT2 ก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีดำนะคะ สำหรับ Isuzu Mu X ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง4เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Hankook รุ่นไดนาโป AT2 ไซส์ 265/70 R16 นะคะ เป็นดอก AT นะคะ เหมาะกับลูกค้าสายออฟโรดนะคะ ทางร้านขอแนะนำเลยนะคะ Hankook AT2 ค่ะ ตัวหนังสือสีขาวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือจะแวะมาที่ร้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ท้ายคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu Mu X มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ